สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี ทีทีทีวีทีวีออนไลน์ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุวรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงาน กฎหมายสยามระพีเป็นผู้ดำเนินรายการครับ เราพบกันวันนี้ในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เรามาติดตามการจัดตั้งรัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยซึ่งได้เปิดแถลงข่าวไปแล้วเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรวมเสียงพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง พรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียงรวมแล้ว เริ่มต้นที่ สองร้อยสิบสอง เสียงครับ วันนี้ที่อาคารรัฐสภาครับพรรคเพื่อไทยได้มีการเปิดแถลงข่าวร่วมกับอีกหลายพรรคการเมืองไปติดตามบรรยากาศที่อาคารรัฐสภาได้เลยครับเชิญครับ
พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ตามที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ได้ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยได้ ร่วมกันแถลง แนวทางการจัดตั้งร่วมรัฐบาลไปแล้วนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมา วันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากพรรคร่วม ที่ผมจะขออนุญาตนะครับอ่านแถลงการ ให้กับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ ในเจตจำนงวัตถุประสงค์และก็แนวทางการจัดตั้งรัฐบาลของพวกเรา เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองและเพื่อฝ่าวิกฤตต่างๆนะครับ คำแถลงจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และพรรค ร่วมรัฐบาลที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ วันนี้ พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมเสียงเพิ่มเติม และได้รับการสนับสนุนจากหกพรรคการเมืองประกอบด้วย พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคพลังสังคมใหม่ และ พรรคท้องที่ไทย และพวกเราได้รวบรวมเสียงทั้งหมดนะครับ มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยและทุกพรรคการเมืองคาดหวังอย่างยิ่งว่า จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ สลายขั้วการเมืองทุกฝ่าย เดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากทุกพรรคการเมืองและเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ สามารถบริหารประเทศและเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว ที่ขณะนี้กำลังเผชิญความเดือดร้อนอย่างรุนแรง การประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น การจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น เรายืนยันจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะ ในสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความพิเศษ ท่ามกลางวิกฤตรัฐธรรมนูญ วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน และวิกฤตความขัดแย้งในสังคมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีแบ่งขั้ว การที่จะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ ต้องสลายขั้วการเมือง ดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคน เพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทย และนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ เพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤต เพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์ เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุด พวกเราทั้งหกพรรคและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจ ในพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วม ที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุน และเราจะช่วยกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทุกคน เราหวังเห็นความสามัคคีของทุกฝ่ายในประเทศ ขอบพระคุณครับ